ในวิดีโอนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการ ลงทะเบียนกับเว็บ TNC หรือว่า TrafficNcash นะครับ ซึ่งเป็นเว็บที่น่าสนใจอีกหนึ่งเว็บนะครับสำหรับท่านที่ชอบการลงทุนนะครับ สามารถสมัครได้ฟรีนะครับ เพื่อเข้ามาดูระบบก่อนได้ วิธีการสมัครก็ไม่ยากครับ คลิกที่ตรงนี้ครับ Join Now หรือว่าจะคลิกที่ Register ตรงนี้ได้ครับ เมื่อคลิกเข้ามาครับจะต้องกรอก แบบฟอร์มลงทะเบียนนะครับ ก็ ใส่ชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็อีเมลนะครับ ตามแบบฟอร์มที่ให้มาเลยนะครับ แล้วก็ตั้ง username นะครับ ที่ใช้สำหรับล็อกอิน แล้วตรงนี้ครับรหัสผ่าน ตั้งได้ แปดถึงสิบห้า ตัวอักษรนะครับ แล้วก็จะต้องมีตัวเลขผสมอยู่ด้วยนะครับ และก็ ตัวที่เป็นสัญลักษณ์นะครับ ที่ไม่ใช่ตัวอักษรอีกหนึ่งตัวครับ อย่างน้อยหนึ่งตัว จะเป็นพวกดอกจันหรืออะไรก็ได้ครับ แล้วก็กรอก ข้างล่างอีกครั้งครับให้เหมือนกัน ขั้นต่อไปก็เลือกประเทศครับ ผมเลือกเป็น ไทยแลนด์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็กรอกแคปชั่นครับ ตาม อักษรสีเขียวด้านบนนะครับ ขั้นต่อไปก็ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ครับ แล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องนะครับว่าพิมพ์ ถูกไหม ถ้าโอเคก็คลิกที่ Sign up ครับ เรียบร้อยครับ นี้ก็จะเป็น วิดีโอ แนะนำเบื้องต้นนะครับ ก็สามารถที่จะคลิกดูได้ ทีนี้ก็ลองไปเช็คเมลดูนะครับ G สำหรับท่านที่จะสมัคร ลงทุนกับเว็บนะครับ ก็ จะต้องมี PayPal ก่อนนะครับ ถ้าท่านใดยังไม่มีก็แนะนำให้ไปสมัครก่อนนะครับ ผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ ตอนนี้ก็จะมี อีเมลนะครับ ส่งรายละเอียดเกี่ยวกับ Account ของเรานะครับ มาให้ ก็จะมี ชื่อนามสกุล username แล้วก็ password นะครับแล้วก็อีเมลที่ใช้ในการสมัครนะครับ ตอนนี้เราก็ สามารถล็อกอินเพื่อเข้า ทำงานในระบบได้นะครับ สามารถใส่ ชื่อ ใส่ username นะครับ แล้วก็ password แล้วก็กรอกแคปชั่นอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็คลิกที่ Login โอเคครับ ตอนนี้ก็ เข้ามาในระบบแล้วนะครับ ก็จะมี หน้าโฆษณาขึ้นมาก็รอตัวเลขนับถอยหลังนะครับ แล้วก็คลิกปิดไปเลย อันนี้จะเป็นหน้าตา ในระบบนะครับ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ก็จะมีชื่อสปอนเซอร์ แล้วก็ stat สถิติต่างๆนะครับ เมื่อเข้ามาครับให้ไปดูตรงนี้ครับ Member Tool นะครับ คลิกที่ Profile นะครับ ตรงนี้ครับ เราสามารถใส่รูปภาพแล้วก็แก้ไขรายละเอียดนะครับ ข้อมูลส่วนตัวนะครับ ตรงนี้ ก็เลือกเป็นไทยครับ ตรงนี้ก็จะใส่ที่อยู่นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ใส่ครับ ไว้ใส่ทีหลัง แล้วก็เลือกช่องทางครับ ช่องทางการชำระเงินของเรานะครับ ก็จะมี Payza Solid Touch Pay แล้วก็ PayPal ครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ PayPal อยู่ก็ ตรงนี้แล้วก็กรอกอีเมล PayPal นะครับ โอเค กรอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ คลิกที่ อัปเดตนะครับ เรียบร้อยครับ ขึ้นแบบนี้ก็คืออัปเดตเรียบร้อย ตรงนี้เราก็สามารถใส่ รูปภาพได้นะครับ คลิกเลยครับ แล้วก็เลือก รูปภาพ ขึ้นมานะครับ เว็บลก ก็ เลือกรูปภาพเสร็จก็ คลิกที่อัปเดตครับ โอเค นี่ครับขั้นตอนการสมัครกับเว็บ TNC ก็ ไม่ยากครับ ก็มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำเงินกับ เว็บนี้กันนะครับในวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ